ไอ้เหิน
น้องเฟิร์น มาได้ไดเนี่ย
ป้อเขาออกไปยากโจกลักควาย
โอ้ ไปยับขโมยลากควาย
แม่น
โอ้น้องลากออกมา
แม่นน้องลากออกมา
ระวังป่อหานะป่อจะด่าน้องนะ
จังมันเตอ
ไอ้เหินก็เดินหาน้องเฟิร์นขนาดเลยอ่ะ
น้องก็คัดเติงหาไอ้เหินน่ะ
เอ๊ะเฮาเนี่ยใด ถึงจะได้อยู่ด้วยกันเนี่ยฮะได้ยินว่า พ่อน้องจะให้น้องแต่งงานกับเฮียตายกะ
แม่นละเจ้าน้องมาฮักมันน้องบ่ชอบมันน่ะ น้องก็จะมาอยู่กับไอ้เหิน
น้องก็ใจเย็นก่อนเดี๋ยวไอ้จะ วางแผนดูว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้อย่างไร
น้องอยากอยู่กับไอ้เหินน้องฮักไอ้เหินน่ะ
ไอ้เหินก็ฮักน้องเฟิร์นคนเดียวครับ
เฮ้ย โอ้ย
ขนาด
เราก็เดินจนทั่วแล้วนะเนี่ย
พ่อกำนันครับ
ฮะ
ผมว่าควายต้องอยู่ที่บ้านไอ้เหินแน่นอนครับพ่อกำนัน
บ้านไอ้เหิน
ใช่ครับ
เอองั้นไปพวกเราไป ยายเฟิร์น มาอยู่ที่ได้ไงเนี่ย เฟิร์นพ่อบอกให้อยู่บ้าน
น้องเฟิร์นทำไมทำกับพี่อย่างนี้ ไอ้เหิน มึง
พวกเราเหมือนเดิม
อีกแล้วเหรอ
ไอ้เหินมึงตาย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครวะใครวะ
อีกแล้ว ต้องให้ถึงมือกูอีกแล้วโอ้ยเฮ้ย เอ๊ะอะไร
อะไรกันพวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ยฮะ อะไรโดนอะไรโอ้ยโอ้ยอะไรโอ้ย
ใครวะ
โอ้ยโอ้ยตาย
โอ้ยบอก
เดี๋ยวเฟิร์นโอ้ โอ้ยเป็นไงบ้างลูกเตรียมการเรียบร้อยยัง
พอเตรียมการพร้อมเรียบร้อยแล้วครับพ่อกำนัน
เออดีแล้ว
พร้อมมาก
พรุ่งนี้เราจะเป็นทองแผ่นผืนเดียวกันแล้ว <laughs> เอาโอเคลูกอ่ะ
เมาครับพ่อกำนัน
happy
เดี๋ยวขอโทรศัพท์ไปด้วยนะลูกนะ
ตามสบาย
สบายครับพ่อ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
กำนัน
ครับ
ผม
อ๋อครับ
พอดีมีชาวบ้านนำหลักฐานรูปถ่ายโจรขโมยควายมาแจ้งความครับ
อ๋อครับผม
ผมจะส่งรูปหลักฐานไปให้ในไลน์ของกำนันนะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ
ยังไง ขอให้กำนันช่วยประสานด้วย
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวผมจะนำกำลังเจ้าที่ตำรวจตามเข้าไปจับกุมนะครับ
อ๋อได้ครับผมได้ครับผม
ขอบคุณครับผมกำนัน
ครับผมครับผม โอ้ อ่ะลูกเต็มที่เลยลูก
ครับผม
เต็มที่เลยเต็มที่
โอ
ไม่เกรงใจลูก้นะ เสร็จกูละ <laughs> ไม่รอดแน่ ฮัลโหลครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้กำกับครับผม ผมกำนันครับผม ครับตอนนี้ผู้ต้องหาเมาหลับไปแล้วครับผม <laughs> นำกำลังมาจับได้เลยครับผม ครับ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  ครับผมรออยู่ครับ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  เสร็จกูละทีนี้พวกมึง มันอาจจะมาเอาลูกสาวกูเกือบไปแล้วไหมล่ะ
เรามี คำถามคำทายเหมือนคุณผู้ชมแฟนคลับ FC ได้ทายกันแล้วนะครับทายว่า สิ่งของ ที่มันเคยอยู่ที่ไหนแล้วมันเลื่อนไปอยู่ที่ไหนนะครับ ทายกันเข้ามาคนละ1ไลค์1แชร์
ขอคนละหนึ่งไลค์แชร์
แล้วแคปหน้าจอ สิ่งของที่ว่ามันสลับสับเปลี่ยนกันเข้ามาเป็นคนแรกรับไปเลยครับอะไรครับ
มอบเงินรางวัล 1,000 บาทนะครับสำหรับคนที่ทายถูก
เงินรางวัลหนึ่ง
ขอ หนึ่งท่านเท่านั้นฮะหนึ่งท่านที่ทายถูกขอคอมเมนต์แรกท่านแรกที่ทายถูก
ท่านแรกนะครับ ท่านแรกที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ รับไปเลย 1,000 บาทจากทีมงานของยาต่ายทุเรียนหมอนทองนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากกดติดตาม ละครซีรีส์เรื่อง มนต์รักบ้านทุ่ง ในช่องเหินฟ้าล้านนาไทยและก็ช่อง
ใบเฟิร์นสาวคนเมืองเจ้า
ใบเฟิร์นสาวคนเมือง
ครับแล้วก็เพจหมอนเฮียต่ายทุเรียนหมอนทองด้วยครับผมครับ
ครับผม
เจียง <laughs> รีบไปเรื่อย
ราคาวัดแง้มขนาด
อ๋อ
นี่เบย